หอยลาย อืม อืม แซ่บ มื้อนี้มื้อนี้จะคั่วบักหอยแบบบ่ใส่น้ำค่ะ ตำพริกใส่ ตามด้วยเกลือค่ะบ่ใส่เกลือหลายเนาะใส่หน่อยเดียว เกลือป่น ตามด้วยผงนัวจ้า ผงชูรส ใส่น้ำปลาแดกไปนำค่ะ คั่วบักหอยค่ะ บ่ต้องใส่น้ำค่ะเพราะว่า บ่ต้องใส่น้ำค่ะเพราะว่าน้ำบักหอยเขาออกมาอยู่แล้วค่ะ รอแป๊บหนึ่ง คั่วหอยนาจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอยลายเนาะ เป็นหอยนาค่ะพี่น้องค่ะ คั่วหรือว่าอ่อมคั่วคั่วแห้งค่ะพี่น้องค่ะคั่วแบบจิ้ม กินแต่หัวของเขาเนาะ คั่วหอยนา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะจ้าพานัว Channel ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินคั่วหอยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอย หอยนาค่ะพี่น้องค่ะ หอยนา อืมเป็นหอยลายค่ะอืม ผักเคียงๆก็จะเป็นถั่วพูเป็นถั่วฝักยาวค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินหอยหอยนา ยังร้อนๆอยู่เลย คั่วแห้งค่ะแบบเฮ็ดน้ำอ๊อเจาะเนาะเฮ็ดน้ำอ๊อเจาะ อืม แซ่บ บักหอย หอยลาย อืม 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 แซ่บ คั่วหอยแบบว่าเฮ็ดน้ำใส่บ่ได้ใส่น้ำเลยเลยค่ะ บ่ได้ใส่น้ำ เพราะว่าน้ำน้ำหอยของเขาออกมาอยู่แล้ว อืม แซ่บ อืม นัว นัวมากเลย อืม แซ่บ อืม น้ำจิ้ม อืมแซ่บ แซ่บแฮง อืม อืม หอยลายเนาะค่ะ หอยลายหอยนาค่ะพี่น้องค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆหอยปังค่ะ โตของเขาก็สิบ่ใหญ่แรงค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่แต่ว่าก็บ่ถึงกับใหญ่แรงค่ะตัวน้อยก็น้อยตัวใหญ่ก็ บ่ถึงกับใหญ่แรงค่ะพี่น้องจ้าอืม หอยลายค่ะหอยลายแบบบ่ต้องเอาตาออกค่ะพี่น้อง กินได้เลยค่ะ แซ่บ เขาจะเหมือนอ่า หอยคือหอยปังค่ะ อื เปลือกของเขา อืม หน่วยก็สิตะหักตะมุตะมิค่ะพี่น้องจ้า อันนี้คือฝา ฝาเขาก็สิเป็นสีจั่งซี้เนาะ สีน้ำตาลใสๆค่ะ สีน้ำตาลใสๆ อืม แซ่บนัวค่ะ ปรุง อืม ยุง แม่ตะเคียบ แซ่บ อืม อืม แซ่บ ทุกคนเคยกินบ่ค่ะ แซ่บแฮง อ่อมบักหอย